Johnny and Ill are really good friends. They're really good friends. Johnny and Ill.
จอห์นนี่
ฮะ
จอห์นนี่มานี่หน่อยสิจอห์นนี่ ฉันจะนับ1 ถึง 10นะจอห์นนี่ 1
ไม่
2 3 4 10จอห์นนี่
ไม่
ไงจอห์นนี่
มีอะไร
ฉันเข้ามาทางธรรมนะจอห์นนี่
แล้ว มีอะไรอีก
แค่นั้นแหละจอนนี่
มึงเอากูมานี่เพื่อมาดูมึงนั่งโง่นะ
ใช่
แค่นั้นเหรอฮะ
จอนนี่จอนนี่
ไม่มีทางทำให้มึงหรอก
ตายซะจอนนี่ นายกำลังร้องไห้เหรอ ฮะ
ลงศพทราย จอห์นนี่ ไม่ได้โปรดเหรอได้โปรดได้โปรดได้โปรดสันติสันติ
นายอยากได้สันติเหรอจอนนี่
สันขวานแม่มึงอะ ใช่ในที่สุด
ปลาภาษาเขมรเรียกว่าอะไรนะ <laughs> จอนนี่
ฮะ